มีปลาทั้งหมด สิบหก ตัว ทุกคนคิดว่ากินเท่านี้น้องอิ่มไหม เป็นอาหารเม็ดจมนะคะ เดี๋ยว ให้อาหารโดนน้ำก่อน เดี๋ยวลอย ไม่งั้นลอย อุ๊ย เห็นไหม นี่ไง ไม่เห็นอยู่บนมือฉันหรอจ๊ะ ไม่รู้ว่าให้เยอะเกินไปไหมนะคะทุกคน มาดูกันนะว่าน้องจะใช้เวลานานเท่าไหร่ ในการกินอาหารอยู่ในนี้ อยู่ในมือเองนะให้หมด เออ อยากจะบอกว่า ให้อาหารไปยุงก็กัดไปนะคะ ถ้าคนจะจับปลาบอลลูนนี่จับง่ายเลยเนาะ ดูน้อง เนี่ย ส่วนรวมจ้า อยู่ในฝ่ามือช่ำๆ ถ้าคนมาหาปลาคือแบบจับง่ายมากอะทุกคน ดูสิ รวมกันอยู่ในมือเราเลยนะ สิบหก ตัว เออ ให้มันอยู่ตรงนี้แหละ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้วค่ะ แต่ว่าคงไม่ได้ไปรับน้องมาเลี้ยง เพราะวันเสาร์พรุ่งนี้เราไม่ว่าง เราติดภารกิจนะคะ อันนี้ก็เลยมาเล่นกับน้องให้ช่ำๆเลย กินแบบเหมือนลุมอะไรสักอย่างเนาะ เมื่อกี้เหมือนเห็นกุ้งแคะนะคะ ตัวหนึ่ง สีแดงๆ ไม่รู้อยู่ตรงไหนละ อิงก็รอรอ รอลุ้นว่าเมื่อไหร่อะ กุ้งแคะน้องถึงจะแบบโตสักที อิงอยากให้น้อง คลอดลูกเหมือนแบบ เหมือนบ่ออื่นๆน่ะ อิงเห็นคนอื่นเลี้ยงแล้วกุ้งแคะคลอดลูกภายในเดือนสองเดือน กุ้งอิงไม่เห็นจะคลอดกับเพื่อนเลยอะ ปลาก็กินดีดี เนี่ยแหละค่ะทุกคน ผ่านไปสองนาทีแล้วยังกินไม่หมดอะ คิดดู มันจะกินเก่งขนาดไหนเนี่ย กินเก่งมากเวอร์ สองนาทีแล้วยังกินอยู่เลย เอาตรงๆนะคะ ให้อาหารปลาแบบนั้น ถามว่าปวดแขนไหม ปวดค่ะ ปวดแขน เอ๊ะ นี่ไงกุ้งแคะเห็นไหม อ่ะ มุดเข้าไปในบ่อเรือแล้ว นี่ที่อยู่ให้กุ้งแคะนะคะ น้องก็เลยรอดเพราะที่อยู่น้องเยอะมาก เราปลูกสาหร่ายให้น้องเยอะมาก แล้วปลาบอลลูนก็คือเป็นปลาที่ไม่ทำร้ายกุ้งแคะนะคะ อยู่ด้วยกันได้แบบชิลๆเลย ปลาบอลลูนกับกุ้งแคะเลี้ยงรวมกันได้นะ แต่แต่ปลาอะไรก็ช่างไม่ควรเลี้ยงกับปลาทองนะคะ เพราะปลาทองน้องชอบตอด ตอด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 แล้วก็ตุยกัน ตอนนี้เริ่มปวดแขนแล้วนะ สามนาทีผ่านไปแล้วค่ะ ยังกินไม่เสร็จเลย แล้วเหมือนยุงกัดหน้าผากด้วยตอนนี้ มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์ มือหนึ่งก็อยากตบยุงมาก แต่ไม่เป็นไร เพื่อภาพที่สวยงาม เออ ไม่รู้ว่ามันจะกินถึงตอนไหนแล้วเนี่ย เอ๊บ จะเอามือ อึ๊บ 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 ลอยตาม ลอยตาม มีความลอยตาม ขึ้น อึ๊บ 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 ตามมือเรานี่แหละทุกคน เดี๋ยวจะให้น้องไปกินในดงสาหร่าย อึ๊บ มากินในดงสาหร่ายกัน ทุกคนอิงไม่ไหวละ อิงปวดแขน อิงสละเรือดีไหม อิงสู้น้องไม่ไหว ปวดแขน อย่างเงี้ยไม่ไหวจริงๆ อาหารหายไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ มือจนจะเหี่ยวแล้วคิดดู แค่ลงไปสี่นาทีกว่าแล้ว โอเค เราขอสละ เราขอยอมแพ้ เราขอเอามือขึ้นได้ไหม เอามือขึ้นได้ไหม ปล่อยเราไป <laughs> เล่นจะขึ้นมาติดกับมือ